สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีในช่วงบ่ายนะคะ วันนี้นะคะแม่น้องเรก็จะมา ตำมะละกอตำแตงหมูยอนะคะ ก็ ตอนนี้เตรียม ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปตามกันเลยค่ะ ดับแรกนะคะ ก็ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ตำตำตำค่ะ เนี่ยนะคะ เมื่อตำได้ตามความต้องการของเราแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ แตงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตำไปก่อนนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ชูรสค่ะ ใส่ตามความชอบเลยนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลาร้าค่ะ จากนั้นก็บีบมะนาวค่ะ แม่น้องเรก็จะใส่ไปทั้งเปลือกเลยนะคะ มะนาวลูกนี้ก็เป็นมะนาวไร้เมล็ดนะคะ ไม่มีเมล็ดเนาะ ใส่ไปเลย จากนั้นก็ตำอีกค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูยอของเราลงไปค่ะ เนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องทำตำแรงนะคะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศค่ะ จากนั้นก็ชิมดูค่ะ อืม นัวมากค่ะ จากนั้นก็ใส่เม็ดกระถินลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เนาะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปใส่จานกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เมื่อกี้แม่น้องเรก็เสียดายน้ำปลาที่อยู่ในขวดนะคะ ที่เหลือนิดหน่อยนะคะ แม่น้องเรก็เลยใส่ไปทั้งหมดนะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำมะละกอตำแตงหมูยอนะคะ นี่นะคะ ผักของเราก็มีนะคะ แล้วก็มีผักอีกหลายอย่างในสวนเลยค่ะ แต่แดดร้อนนะคะ แม่น้องเรก็ ได้ ผักจากตู้เย็นมาแค่นี้นะคะ ก็นี่นะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ โอ้มาทานส้มตำด้วยกันนะคะ นะคะ แม่น้องเรต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ